คำเตือนช่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม มาแล้วนะครับสำหรับแอดรัฐบาลสถิติเลขเด่นบนล่างเดินดีต่อเนื่องหลายงวดติดมาดูงวดที่หนึ่งธันวาคมกันครับสำหรับเลขเด่น ที่ให้มาคือเลขเก้ากับเลขหนึ่งและเลขชุดสองตัวบนล่างได้แก่ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง หก หนึ่ง หก เก้า และ หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า และเลขชุดสามตัวบนที่ให้มาได้แก่ หนึ่ง เก้า สาม สาม เก้า ห้า สาม หนึ่ง ห้า เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก เก้า ถ้าฟังไม่ทันแคปหน้าจอเก็บไว้เป็นแนวทางได้เลยนะครับ มาแล้วนะครับกับแอดเกษตรนายาสำหรับเลขชุดสองตัวล่างสถิติย้อนหลังยังไม่เคยหลุดเดินดีต่อเนื่องมาตามกันต่อในงวดที่หนึ่งธันวาคมกันชุดเลขเด่นจับคู่สองตัวล่างได้แก่เลขเก้าเลขศูนย์เลขหนึ่งเด่นหลักสิบมาดูเด่นหลักหน่วยกันบ้างได้แก่เลขหนึ่งเลขสองเลขสามและชุดจับคู่วินเลขสองตัวล่างได้แก่ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง มาลุ้นกันครับสำหรับแอดเกษตรนายา มาแล้วนะครับสำหรับแอดตู้สำหรับใครรอหรือหาอยู่มารับชมเป็นแนวทางกันได้เลยนะครับสำหรับชุดเลขสามตัวบนที่แอดตู้ให้มาได้แก่ ศูนย์ สอง ห้า แปด สอง ห้า เก้า สอง ห้า หนึ่ง สอง ห้า แปด สี่ หก แปด ห้า หก ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สี่ เก้า สอง สี่ มาลุ้นนอครับสำหรับสามตัวบนมาดูชุดเลขสองตัวบนล่างบ้างครับได้แก่ สอง ห้า แปด สอง หนึ่ง สอง แปด หก สอง สี่ สาม สอง และ สี่ หก ห้า หก มารับชมไว้เป็นแนวทางด้วยกันเลขจากแอดตู้ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้จนจบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ